โอ้ย เจ้าก็จะแม่นเหมาะสมกันเนาะ เบิ่งดู เปิดไปหม่องไหน หม่องไหนก็พ้อแต่ข่าวอันเดียวนี่ ข้อยละเบื่อละ อันพ่อใหญ่ฮิโน่ เจ้าเบิ่งดูยายมาลีกับพ่อใหญ่วุ้นเส้นนี่ เขาเจ้าเป็นกิ๊กกันอีหลีบ่
มาลี มาลี
ก็มะลิ เขาเอิ้นมะลิ
ก็สิเป็นอีหลีตั๊ว เขาจั่งเว้า โลกโซเชียลเขาโจมตีคือหยังนี่ตั๊ว
โอ้ เจ้าฮู้อยู่บ่ประวัติอันทั้งสองคนหั่น มีแต่ผู้คักๆ เด้อ นางมาลีนี่ก็เป็นผู้นักร้อง เป็นอิหยังอยู่ผับพู้นน่ะ ประวัตินางล่ะคักแท้ พ่อใหญ่นี่คือกัน พ่อใหญ่วุ้นเส้นนี่ โอ้ย เขาเจ้าบ่ย้านติดโรคติดอิหยังบ่ ฮือ เว้ามาล่ะ โอ้ย
โอ้ย เนาะ เจ้าก็ได้ เห็นว่าเขาก็ใส่ถุงยางอนามัยอยู่ดอกเว้ย บ่เคยได้ยินบ่ ใส่ถุงยางอนามัย ปลอดภัย
ใส่ถุงยางอนามัยนี่ อนามัยนี่มันป้องกันได้เบิดทุกอย่างว่าติ
แม่น
โอ้
ปลอดภัยทุกอย่าง
มันปลอดภัยทุกอย่างพร้อม
เออ
คันผัวเขาเอาปืนมายิงเนี่ยบัดนี้
ปลอดภัยแล้ว คันผัวเขาเอาปืนมายิง
ปลอดภัยอยู่บ่
โอ้ย จักแล้วล่ะ
ฟากมันเป็นโหลพุ้น เอามาสวมทับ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 กัน มันสิป้องกันได้อยู่ มันสิปลอดภัยอยู่บ่ ข้อยย้านแต่แด้แดวแด้แดวพุ้น
ว่าไปเนาะ
เจ้าไปเอามาแต่ไสว่ามันปลอดภัย มันป้องกันได้ แม่นเป็นตาอีโตนหมู่ข้อยเด้ ตาอีโตนซาดฮ้าย
แม่นหยังล่ะนี่
เบิ่งดู ส่งรูปมาให้ข้อยเบิ่งหมู่ดู ขุมตาแหล่เบิด จะแม่นเฮ็ดบาปเมียคักบักอันนี้
เป็นหยัง ผมเป็นหยัง ผัวตีบ่
โอ้ แม่มันก็ตีเมียหั่นตั๊ว
ว้า
เฮ็ดบาปหมู่ข้อยคักขนาดเลย
โอ้ มันเข้าใจแล้ววะ เนี่ย มันไปเฮ็ดให้หยังจั่งซั้น แม่ย่าแม่ญิงเนี่ย เขาบ่ได้ใช้ความรุนแรงเด้อ
แม่น แค่มันไปเที่ยวซื่อๆ แหม ผู้ใดเขาก็ไปเที่ยว บ่คือข้อยนี่ ข้อยก็ไปเที่ยว กลับมาเจ้าก็บ่เห็นเป็นหยังแหม มันก็ธรรมดาล่ะ ไปเที่ยวธรรมดา
เกินไปโพด ก็จั่งว่าได้แล้ว ไปใช้ความรุนแรงมันบ่แม่นแนวทางสิแก้ปัญหาได้เนาะ
แม่น
คนไปเที่ยวก็ซ่างเขาแล้วเนาะ ไปเที่ยวก็เรื่องของเขา คนเฮาทุกคนมันก็อยากม่วน อยากปลดปล่อย
เปิดหู
อยากพักผ่อนสมอง เปิดตา แม่นน่ะแล้ว
ห
มอนี่เป็นคนที่อยากอันตรายแน่เด้อหมอนี่ หมอนี่เด้อ
แม่น
ต้องบอกมันป๋าเด้อ บ่ไหว บ่ไหว ใช้ความรุนแรงนี่ข้อยก็บ่ค่อยมักปานใด
เนาะ
ข้อยบ่ค่อยชอบเลยแบบนี้
แม่น
กระจอกโพด ไปตีแม่ญิงมานี่แหม
เนาะ ก็ซั่นเอาสิ้นมาใส่โลด เจ้าว่าบ่
ลูกเมียเจ้าของซื่อๆ เนาะ
เออ บ่แม่น บ่มีความเป็นลูกผู้ชายเลย
นั่นแล้ว มันสิเฮ็ดหยังน่ะบัดนี้ เอาเรื่องมันนั่น เรื่องเล็กๆน้อยๆนึงแม่นบ่
เออ เล็กๆน้อยๆนึง แค่มันไปเที่ยวบาร์โฮสแล้วมันหิ้วมานำแหม
โอ้ย ฮะ มันไปเที่ยวบาร์โฮส
หิ้วเขามานำพร้อม หล่อๆ บักอันนั้น
ตีนานๆ อยู่มันนะ ว่า
เมียบ่ตีนโยม
ผัวมันน่ะนะ มาสร้างว่าแท้ คือได้ซัวแท้ สันดานนี่
เรื่องน้อยๆนึงแหม